ครับในแง่ของกำไร <laughs> นะฮะเพราะว่าราคาตอนนี้นะครับโอ้กะจู๋นะหรือว่า
ครับ
OKJ เนี่ยนะครับล่าสุดติดลบไป เกือบ 10% นะ
อ่า
9% นะฮะประมาณ 9% นะฮะ42 สตางค์อยู่ที่4บาท26 สตางค์
อืม
ก็เป็นมีสาเหตุนะครับคุณจตุพรฮะอันนี้จะตรงกันข้ามกับกรณีของมากุโระนะครับ
ครับ
เพราะโอ้กะจู๋นะครับ ตัวของรายได้เนี่ยอาจจะดูเติบโตอยู่นะครับรายได้ไตรมาส 3 711 ล้านบาท
ใช่
โต 12% นะฮะแต่กำไรคุณจตุพรฮะไตรมาส 3 กำไรอยู่ที่ 17.3 ล้านบาท
อืม
ลดลง 71% เมื่อเทียบกับไตรมาส
ครับ
3 ของปีที่แล้วที่มีกำไรสุทธิ 42.8 ล้านบาท
ครับ
แล้วจุดที่น่าสนใจอันหนึ่งนะครับคือ รายได้จาก การขายของสาขาเดิมนะฮะหรือที่เรียกว่า SSSI นะฮะ Sam Sale Sam Go เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าของโอ้กะจู๋เนี่ย ติดลบไป 23% นั่นก็หมายถึงว่ารายได้
ครับ
ต่อสาขาเนี่ยรายได้ต่อสาขาเดิมนะฮะ มันหดตัวลงไป 23%
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นที่มาของตัวอัตรากำไรสุทธิ จากเดิมนะฮะเขาเคยทำได้ 7% อันนี้
ครับ
net profit margin นะครับแต่ปรากฏว่าล่าสุด net profit margin อยู่ที่ 2.4% หายไปเกินครึ่ง
อื
ก็เลยเป็นที่มานะครับว่าทำไมวันนี้โอ้กะจู๋ราคาถึงหดตัวลงไป
ม
8% กว่าๆเกือบ 9% ณขณะนี้อันนี้ก็มันมีภาพ2ภาพนะมากุโระกำไรดี
ครับ
margin ดีนะฮะราคาบวก โอ้กะจู๋ กำไรลดรายได้แม้จะเพิ่มขึ้นแต่กำไรหดตัวอัตรากำไรสุทธิหดตัวราคาก็เลยหด